คือค่อยๆให้น้องขยับขยับมา
เอ้ย
โอ้
อุ้ย อุ้ยสวยงาม อุ้ย
มันต้องได้จนได้
เป็นจังหวะที่ ไม่ได้ดูด้วยอ่ะ
พี่นันเห็นไลฟ์
อ๋อ
TikTok ของพี่กวินนะคะก็เลยมา
อ๋อ โอ้ย
ก็เลยตามมาเลยค่ะ
คุณนันเหรอคะหรือใช่ไหมอ๋อสวัสดีค่ะคุณนัน
ค่ะ
เอ้ยอุ้ยเกือบแพ้ น้องเบ้าโอ สวย สวย อันนี้ได้ก่อนรอบเย้ของที่สามเย้
โอ้โห นี่ถ้าจบ เย้ ว่ากดแตะ ให้